สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสภาวิศวกรยก 4 ปัจจัยหลักทำเกิดเหตุอาคารล่มสืบเนื่องจากกรณีที่อาคารหมู่บ้านกฤษดานคร 31 เขตทวีวัฒนากรุงเทพเกิดเพลิงไหม้ก่อนอาคารได้พังถล่มทับอาสากู้ภัยเป็นสาเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 5 รายและได้รับบาดเจ็บจำนวนมากนั้นล่าสุดข่าวสดรายงานว่าดร.สุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์นายกสภาวิศวกรกล่าวว่าพบว่าในวันนี้ทางวิศวกรจะไม่มีการลงพื้นที่เนื่องจากติดภารกิจเบื้องต้นได้วิเคราะห์ผ่านการดูคลิปวิดีโอที่มีการแชร์กันทางโซเชียลว่ามีสิ่งที่น่าสนใจคือต้องมาหาสาเหตุว่าเพราะเหตุใดอาคารจึงถล่มลงมาโดยมี4ปัจจัยหลักในการประเมินคือ 1. การออกแบบถูกต้องหรือไม่ 2. การก่อสร้างเป็นไปตามแบบหรือไม่ 3. ใช้งานผิดประเภทหรือไม่ 4. มีตัวเร่งในกรณีนี้หมายถึงการเกิดเพลิงไหม้และมากกว่านั้นต้องมาวิเคราะห์ว่าเพราะเหตุใดทั้งนี้ทางสภาวิศวกรยังอยากให้มีการถอดบทเรียนในกรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ในลักษณะนี้อีกให้มีการนำแปลงของโครงสร้างอาคารมาดูควบคู่กับการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยทางด้านนายณรงค์รักคิดรักษาการหัวหน้าฝ่ายโยธาสำนักงานเขตทวีวัฒนาเปิดเผยว่ามีการยื่นแบบขออนุญาตก่อสร้างและมีวิศวกรควบคุมงานอย่างถูกต้องเมื่อปี 2553 สิ้นสุดอายุเมื่อปี 2554 และเจ้าของบ้านมีการยื่นขอก่อสร้างดัดแปลงเพิ่มเติมอีกครั้งในช่วงปี 2554 สิ้นสุดปี 2555 โดยเนื้อที่ก่อสร้างมีประมาณ 600 ตารางเมตรนอกจากนี้วิศวกรโยธาสำนักงานเขตทวีวัฒนาได้มีการเข้ามาตรวจสอบร่วมกับตัวแทนเจ้าของบ้านที่มาขออนุญาตเข้ารื้อถอนอาคารโดยวิศวกรจะเข้าไปประเมินความปลอดภัยในการรื้อถอนเบื้องต้นจะต้องไปล้อมพื้นที่เพื่อป้องกันความปลอดภัยก่อนจากนั้นจะรื้อถอนแผ่นเหล็กและสิ่งของที่ได้นำมาทำการกู้ภัยก่อนหน้านี้ส่วนจะใช้เครื่องมือหนักในการรื้อถอนหรือไม่ต้องประเมินในพื้นที่โดยรวมด้วยส่วนการรื้อถอนจะประสานร่วมกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานเพื่อเข้าไปตรวจสอบสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ประกอบด้วยหลังพยานระบุว่ามีแสงเพลิงเกิดขึ้นที่ชั้นหนึ่งของบ้านจึงต้องวางแผนการรื้อถอนด้วยบ้านใกล้เคียงที่ได้รับความเสียหายเจ้าของบ้านพร้อมซ่อมแซมให้และการถล่มของอาคารจะเกี่ยวกับโครงสร้างของบ้านหรือความร้อนหรือไม่นั้นยังไม่สามารถยืนยันได้ซึ่งวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือวสท.จะประสานขอตัวอย่างก้อนคอนกรีตที่เกิดเหตุไปตรวจสอบหาการทนความร้อนแต่ยังไม่สามารถนำไปได้ต้องรอให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าพื้นที่ก่อนขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ